สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากพลตำรวจโทจารักษ์แสงทวีป อดีตนายตำรวจราชสำนักประจำ เรื่อง ทรงปกป้องผืนแผ่นดินด้วยชีวิต
ซึ่งมีเหตุการณ์อยู่สองเหตุการณ์ ซึ่ง เป็นเหตุการณ์ซึ่งเรา นั่งหอ นะฮะท่านประทับข้างหน้าผมนั่งอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีเหตุการณ์ที่อีสานครับ ซึ่งมีเหตุการณ์ยิงกันข้างล่างท่านก็ถลาเข้าไปเพื่อจะลงในเหตุการณ์นะฮะปรากฏว่า เราโดนยิงครับโดนยิง ผ่าน ท้องเครื่องขึ้นมาเนี่ยตรงระหว่างกลางที่นั่งเนี่ยซึ่งเราวางกระติกน้ำไว้ ยิงผ่านกระติกน้ำกระจายน้ำเต็มเครื่องเลยแต่ว่าเครื่อง กระสุนปืนทะลุไปโดยที่เครื่องไม่เสียอาการทรงตัวแต่อย่างไรก็ดีครับหอเขาก็ต้องรีบพงะออกมาแล้วก็ จอดลงจอดซึ่งท่านก็ ทันทีเลยเครื่องไม่ทันแตะพื้นท่านกระโดด ออกไปเผชิญเหตุการณ์ทันทีนะฮะ แล้วอีกครั้งหนึ่ง แถวแถวภาคใต้ผมจำจังหวัดไม่ได้นะครับ ในขณะที่ เขามีการปะทะกันขึ้นท่านให้หอไปลงที่นั่นนะฮะโดยที่เมื่อตอนไปก็รู้แล้วว่าเราจะต้องโดดลงก็ไม่ปิดประตูข้าง นะเมื่อไม่ปิดประตูข้างท่านนั่งอยู่หน้าผมนั่งหลังนี่ผมก็ไม่มีประตูนะฮะแต่เรามีซีทเบลต์ก็ปรากฏว่าโดนยิงเหมือนกันนะครับ ยิงแล้วเนี่ย ไม่โดนเครื่องไปโดนหน้าต่าง ซึ่งหน้าต่างตอนนั้นเมื่อไปอยู่ท้ายเครื่องมันก็ไม่โดนอะไรเหมือนกันมันก็รอดไปนะฮะซึ่งหน้าต่างตรงนั้นน่ะ เมื่อปิดแล้วเนี่ยมันจะตรงหน้าผมพอดีเพราะนั้นหลายคนพอลงจอดแล้วเฮ้ยทำไมไม่โดนยิงอ่ะกระจกอยู่ตรงหน้าเลยเขาบอกครับตอนที่ผมนั่งประตูมันเปิดอยู่ มันไม่ได้ปิดนะฮะเพราะฉะนั้นทุกเหตุการณ์เลยครับเวลามีเรื่องเกิดขึ้นมาอะไรเนี่ยท่านอยากจะไปทันทีนะฮะอยากจะไปร่วมรบอยู่ตลอดเวลานี้เป็นสัญชาตญาณของทหารซึ่งท่าน เรียนมานะครับท่านก็อยากไปช่วยประชาชนและอยากไปเป็นกำลังใจให้ทหารนะทุกที่ที่ท่านลงไปทหารก็ดีใจ นะฮะประชาชนก็ดีใจซึ่งเป็นเหตุการณ์2ครั้งครับที่ผมตามเสด็จ บนหอแล้วก็โดนยิง2ครั้ง2คราวแต่ว่าหอก็ไม่ตกนะเพราะว่าเป็นพระบารมีของท่านอยู่ด้วยนะครับก็โดนยิงเฉยๆ หอก็ไม่ร่วงนะไม่เป็นไร นะก็เป็นความประทับใจเหมือนกันที่ผม ตามเสด็จท่านมาถึง10 ปีนะครับ